เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน ป่าอาถรรพ์คืนพระจันทร์สีเลือด บทที่ 1 จันทร์เพ็ญกระจ่างกลมโตเป็นสีแดงเข้มราวสีเลือด รัศมีเรื่อเรืองสาดกระจายทะลุยอดไม้หนา ลงมากระทบพื้นดิน จนทัศนียภาพรอบบริเวณสว่างไสว ต่อความสว่างนั้นกลับเป็นสีแดงระเรื่อไปทั่วราวไพร นับเป็นความพิสดารจนน่าพิศวงที่ไม่ได้อุบัติขึ้นบ่อยครั้งนัก แมกไม้หนาปกคลุมเต็มไปทั่วราวไพรจนทึบทะมึน ทางด้านหน้าปรากฏเป็นภูเขาหินขนาดใหญ่ ที่มีหน้าตัดเป็นผาราบเรียบแนวตั้ง มีความสูงมากกว่า 20 วา หน้าผาตัดที่เป็นผนังผาราบเรียบราวแผ่นกระจก ทางด้านบนของผนังภูเขาเหนือยอดไม้ สะท้อนแสงจันทร์สีแดงสด ปรากฏเป็นสัญลักษณ์ลวดลายบางประการอย่างน่าอัศจรรย์ แสงจันทร์เพ็ญสีแดงเรื่อเรืองที่ส่องรัศมีกระทบผนังผาเป็นสีแดงราวชาติ แต่ในกึ่งกลางของรัศมีจันทร์ที่กระทบผนังผากลับเป็นเส้นสายสีแดงเข้มเส้นหนึ่ง ปลายหัวแหลมของลูกศรเอียงลงต่ำราว 45 องศา ชี้ไปทางมุมหนึ่งของผนังผาอย่างน่าประหลาดพิสดาร พันโทสุทิน นายทหารจากกองทัพบกในวัย 50 เศษ ที่ยืนอยู่บนลานโล่งทางด้านหน้าของภูเขาหินขนาดใหญ่ เขาแหงนหน้ามองไปที่ผนังผาที่สะท้อนประกายรัศมีจันทร์เพ็ญเป็นสีแดงเข้มอย่างตื่นตาตื่นใจและลิงโลด ยิ่งเมื่อค้นพบลวดลายเป็นเส้นสายคล้ายลูกศรที่ปรากฏขึ้นเมื่อครู่ เขาถึงกับเผยอยิ้มออกมาอย่างตื่นเต้นยินดี หลุดปากกล่าวออกมาว่า นั่นไงล่ะ พรานอิน สัญลักษณ์ที่บ่งบอกตำแหน่งถ้ำที่เก็บซ่อนสมบัติ ปรากฏออกมาแล้ว อยู่ทางด้านนั้นนั่นยังไง ทางปลายลูกศรที่ชี้ไปถ้ำบนผนังผานั่นไง พรานอินเห็นหรือเปล่า ครับครับ ผมเห็นแล้วครับ พรานอินในวัย 60 ต้นๆ ตอบรับออกมาเสียงสั่นเทาอย่างอัศจรรย์ใจเช่นกัน ต่อปรากฏการณ์ที่แปลกพิสดารที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา พันโทสุทินแหงนหน้ามองตำแหน่งปลายลูกศรบนผนังผา สลับกับก้มลงมามองแผ่นหนังสัตว์ที่บางและเก่าคร่ำคร่าในมือ ใบหน้าที่ยิ้มกริ่มอย่างลิงโลดของเขา เผยอรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา อ่านทบทวนบทกลอนปริศนาที่ระบุที่ซ่อนขุมทรัพย์วนไปมาอยู่หลายครั้ง สกาวราวสีชาติ คมฉัตรดาราฉาย แดงเลือดทอประกาย สะท้อนผาทอทาบเงา ลวดลายดังศรอิน ระบุถิ่นสิ้นความใน ประจักษ์แจ้งแลไซพันนารายในถ้ำทอง แผ่นหนังสัตว์ผืนบางที่เก่าคร่ำคร่า ที่อยู่ในมือของพันโทสุทินแผ่นนี้ นายทหารจากกองทัพบก เชื่อว่าเป็นลายแทงขุมทรัพย์ที่ซุกซ่อนสมบัติล้ำค่ามหาศาล เมื่อหลายปีก่อนในช่วงที่ตนบัญชาการอยู่ในสมรภูมิแนวตะเข็บชายแดนระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ทหารของตนนายหนึ่ง ค้นลายแทงแผ่นนี้ได้จากศพของทหารฝ่ายตรงข้ามที่เก็บซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิดแนบเนียน ราวกับเป็นสมบัติล้ำค่าที่ไม่ยอมให้ห่างตัว เมื่อพันโทสุทินได้ลายแทงแผ่นนี้มาแล้ว เมื่อพิจารณาดูจึงเชื่อมั่นว่าเป็นลายแทงขุมทรัพย์แน่นอน จึงได้ทำการสำรวจและค้นหาเส้นทางของตำแหน่งที่ระบุเอาไว้ในลายแทงอยู่เป็นเวลาหลายปี จนมั่นใจว่าตำแหน่งที่ซ่อนขุมทรัพย์จะต้องอยู่ในป่าดงช้างโขลงแห่งนี้แน่นอน ตนจึงได้เดินทางเข้ามากับร้อยเอกสมพงษ์ผู้เป็นหลานชายในวัย30 เศษ ซึ่งเป็นนายทหารจากกองทัพบกเช่นกัน และจ่าทหารคนสนิทของตน ซึ่งก็คือจ่าเอกชาติในวัย40 ปลายที่ติดตามรับใช้ตนมาแล้ว10 กว่าปี พันโทสุทินเดินทางเข้ามายังหมู่บ้านทุ่งการร้อง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ติดกับเทือกเขาที่กว้างใหญ่สลับซับซ้อน และได้ชื่อว่าในหมู่บ้านทุ่งการร้องแห่งนี้ มีพรานป่าที่มีฝีมือพรานและการเดินป่าที่จัดเจนอยู่ผู้หนึ่ง คณะของพันโทสุทินจึงเดินทางเข้ามาติดต่อทันที พรานอินในวัย60 ต้นๆที่ได้ชื่อว่าเป็นพรานป่ามาตั้งแต่ครั้งยังเป็นหนุ่มกระทง จบจนเริ่มร่วงโรยเข้าสู่วัยชรา ประสบการณ์การท่องไพรนับว่าจัดเจนที่สุดในบรรดาพรานทั้งหมดในหมู่บ้านทุ่งการร้อง และหมู่บ้านใกล้เคียง พันโทสุทินจึงว่าจ้างเพื่อให้พรานอินนำทางเข้าป่าโดยไม่เกี่ยงในเรื่องค่าจ้าง แต่เมื่อพรานอินล่วงรู้จุดหมายการเดินทางของคณะของพันโทสุทิน ในคราแรกได้ปฏิเสธออกไป เนื่องจากป่าดงช้างโขลงนั้น มีกิตติศัพท์ที่ร่ำลือกันมาช้านานในเรื่องความอันตรายจากโขลงช้างป่าดุร้าย ที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนั้นเป็นจำนวนมากมาย อีกทั้งสัตว์ป่าดุร้ายอันตรายจำพวกเสือหมีกระทิงควายป่า ก็ยังชุกชุมสมบูรณ์ เพราะน้อยครั้งที่จะปรากฏมนุษย์บุกรุกเข้าไปไล่ล่าถึงในป่าแห่งนี้ ซึ่งถูกเหล่าพรานป่าหลายรุ่น กล่าวขานกันว่าเป็นป่าอาถรรพ์ที่แฝงเร้นความลึกลับนานับประการ เคยมีปรากฏพรานหนุ่มที่ดื้อรั้นหลายคน ที่ไม่เชื่อถือต่อคำห้ามปรามของพรานป่ารุ่นเก่า จับกลุ่มพากันเข้าไปล่าสัตว์กันในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั่นก็คือ แทบทั้งหมดต้องทิ้งชีวิตกลายเป็นผีเฝ้าป่าอาถรรพ์แห่งนั้นไปชั่วกับชั่วกัน มีอยู่เพียงไม่กี่รายที่ดวงชะตาไม่ถึงฆาต รอดตายกลับออกมาจากป่าได้ แต่ก็เสียสติกลายเป็นคนวิกลจริต ไม่กล้าพบปะผู้คน บ้างพร่ำเพ้อหวาดระแวง พูดจาเลื่อนลอยกันไปต่างๆนานา ที่เกี่ยวกับความเร้นลับของป่าดงช้างโขลง อันเป็นป่าอาถรรพ์ที่น่าครั่นคร้ามพรั่นสะพรึง ยิ่งพรานอินล่วงรู้ถึงความประสงค์ของพันโทสุทิน ที่จะเข้าไปค้นหาขุมทรัพย์ในป่าดงช้างโขลง แกยิ่งปฏิเสธ เพราะไม่ต้องการที่จะพาตัวเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่พันโทสุทินโน้มน้าวด้วยค่าจ้างนำทางที่เป็นจำนวนมหาศาล เพียงแค่พรานอินนำทางถึงตำแหน่งที่หมายที่ชัดเจนเท่านั้น ก็เป็นอันสิ้นสุดสัญญาการว่าจ้าง พรานอินก็สามารถแยกตัวเดินทางกลับได้ในทันที พรานอินตรึกตรองอยู่ชั่วครู่อย่างอึดอัดใจ แต่ด้วยค่าจ้างที่มีจำนวนมหาศาลทำให้แกตอบรับคำไปในที่สุด และได้นำพรานลอยในวัย30เศษ ที่เคยเป็นพรานที่ตนฝึกฝนอบรมร่วมทางไปด้วย ขณะการเดินทางจึงมีจำนวนทั้งหมด5คน คือพันโทสุทิน ร้อยเอกสมพงษ์ จ่าเอกชาติ พรานอิน และพรานลอย คนทั้งหมดเดินทางออกจากหมู่บ้านทุ่งการร้อง ใช้เวลา5วัน5คืน จึงเข้าสู่อาณาเขตของป่าดงช้างโขลง ใช้เวลาขัดห้างสูงบนต้นไม้ใหญ่2ห้าง และค้นหาตำแหน่งของขุมทรัพย์ในลายแทงกันอยู่อีก1วัน เมื่อล่วงเข้าวันที่7 พันโทสุทิน จึงตีความของตัวอักษรที่สลักเอาไว้ท้ายแผ่นหนังลายแทงอย่างละเอียดอีกครั้ง ลายแทงระบุเป็นเส้นสายและลวดลายสัญลักษณ์ด้วยหมึกสีดำจางๆ เป็นตำแหน่งสันฐานของแม่น้ำภูเขาต่างๆ เอาไว้ค่อนข้างชัดเจน แต่ตามที่ระบุเอาไว้ในลายแทงกลับสิ้นสุดลงบริเวณภูเขาหินขนาดใหญ่ ที่เป็นผนังผาหน้าตัดราบเรียบ สูงกว่า20 วาทางเบื้องหน้านี้เอง และพันโทสุทินคาดเดาว่าบริเวณแห่งนี้จะต้องเป็นจุดหมายปลายทางตามที่ระบุเอาไว้แน่นอน แต่ตำแหน่งที่ซ่อนขุมทรัพย์นั้นต้องค้นหากันอีกครั้งอย่างละเอียด ซึ่งน่าจะซ่อนปริศนาเอาไว้ในบทกลอนท้ายลายแทงนั่นเอง แล้วก็เป็นจริงตามที่พันโทสุทินคาดเดาไว้ ในคืนของวันที่7ซึ่งเป็นคืนจันทร์เพ็ญ ดวงจันทร์กลมโตลอยเด่นฉาดฉายรัศมีเป็นสีแดงเรื่อคล้ายสีเลือด รัศมีจันทร์เพ็ญสาดประกายสีชาติกระทบกับผนังผาราวแผ่นกระจก อีกทั้งยังปรากฏเส้นสายสีแดงจากรอยแตกของผนังหิน คล้ายกับลูกศรสีแดงเข้มชี้ส่วนปลายไปยังตำแหน่งหนึ่งบนผนังหิน ตำแหน่งนั้นอยู่สูงเหนือพื้นดินไปราวกว่า10 วา พันโทสุทิน จึงอุทานออกมาอย่างลิงโลดยินดีนั่นเอง เป็นไปตามที่ท่านคาดการเอาไว้จริงๆด้วยครับ ท่านอัจฉริยะจริงๆ ผมเลื่อมใสท่านสุดหัวใจเลยจริงๆครับ จ่าชาติทหารคนสนิทกล่าวพี่นอบพี่เทาประจบประแจงเจ้านายออกมาแต่น้ำเสียงนั้นก็แสดงออกตามที่ตนกล่าวออกมาอย่างลิงโลดยินดีจริงๆ คุณลุงครับ ตามตำแหน่งที่ปลายลูกศรสีแดงเข้มชี้ไปนั้น มันแปลกๆพิกลอยู่นะครับ เท่าที่เห็นในเวลานี้ ตรงตำแหน่งนั้น ก็เป็นผนังผาเหมือนกับตำแหน่งอื่นๆ หากตรงปลายลูกศรระบุตำแหน่งที่เก็บซ่อนขุมทรัพย์ตามลายแทงจริงๆมันน่าจะมีถ้ำปรากฏให้พวกเราเห็นบ้างนะครับ แต่นี่กลับราบเรียบราวแผ่นกระจก ดูไม่ออกเลยว่า จะเป็นที่ซ่อนตามลายแทงจริงๆร้อยเอกสมพงษ์ผู้เป็นหลานชายของพันโทสุทินเดินเข้ามาสมทบแล้วจึงกล่าวมาอย่างเคลือบแคลงใจต่อสิ่งที่เห็นอยู่ทางเบื้องหน้าแต่พันโทสุทินยังกล่าวมาด้วยสีหน้าที่เชื่อมั่นว่า แกเชื่อฉันเถอะพงษ์ ปรากฏการณ์พิสดารอย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองง่าย ซึ่งมันก็ตรงกับปริศนาของบทกลอนที่ระบุเอาไว้ในลายแทงไม่มีผิด ฉันเชื่อว่าตรงตำแหน่งปลายลูกศรนั่นแหละ ที่พวกเราตามค้นหากันอยู่ เมื่อหัวหน้าคณะค้นหาขุมทรัพย์กล่าวมาเช่นนั้น ร้อยเอกสมพงษ์ จึงไม่อาจโต้แย้งอะไรได้อีกเขาหุบปากเงียบเสียงลงทันควันปล่อยให้พันโทผู้เป็นลุงยืนชื่นชมกับลายแทงในมือสลับกับเงยหน้ามองไปบนผนังผาอย่างเคลิบเคลิ้มเลื่อนลอย จวบจนกระทั่งพรานอินที่ยืนอยู่ทางด้านข้างกล่าวทำลายความเงียบขึ้นมาอีกครั้งอย่างเป็นกังวลว่า นายทหารครับ ตอนนี้ดึกมากแล้ว นายจดจำตำแหน่งที่ระบุตามปลายลูกศรเอาไว้โดยแม่นยำแล้วใช่ไหมครับ พันโทวัย50เศษสะดุ้งเล็กน้อย จากนั้นจึงเหลียวมองใบหน้าของพรานนำทางพร้อมพยักหน้ารับน้อยๆอย่างผู้ที่มีอำนาจแล้วจึงกล่าวออกมาว่า ฉันจำได้แล้วล่ะพรานอิน จดจำได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว พรานอินก้มศีรษะรับน้อยๆแล้วจึงกล่าวไปอีกประโยคว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเรากลับขึ้นไปบนห้างกันเถอะครับ ดึกดื่นค่ำคืนกลางป่าดิบดงลึก การอยู่บนพื้นดินทางด้านล่างออกจะไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ครับ พันโทสุทินนิ่งอึ้งไปชั่วครู่แล้วจึงพยักหน้ารับน้อยๆหันไปกล่าวกับร้อยเอกสมพงษ์และจ่าทหารคนสนิทว่า เฮ้ยพงษ์จ่าชาติ แกสองคน ช่วยกันจดจำตำแหน่งปลายลูกศรกันเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พวกเราจะขึ้นไปสำรวจตรงตำแหน่งปลายลูกศรกัน ฉันเชื่อว่าบริเวณนั้น จะต้องมีถ้ำอยู่แน่นอน จ่าชาติตอบรับออกมาทันควันจ้องมองไปที่ตำแหน่งปลายลูกศรสีแดงเข้มราวสีเลือดเอาไว้ในใจอย่างแม่นยำ จากนั้นเวลาล่วงผ่านไปไม่ถึง5 นาที เมื่อดวงจันทร์เพ็ญเคลื่อนลอยสูงขึ้น เส้นสายสีแดงที่ราวกับลูกศรก็ค่อยสลายหายไปอย่างแช่มช้าน่าอัศจรรย์ พวกเรากลับไปที่ห้างกันเถอะครับนายทหาร พรานอินเร่งเร้าอีกครั้งอย่างอึดอัดใจ แม้ตนจะเป็นพรานป่าที่จัดเจนไพรแต่อาถรรพ์ของป่าดงช้างโขลงที่ร่ำลือกันหนักหนาว่าเต็มไปด้วยอาถรรพ์เร้นลับที่แฝงอันตรายหลากหลายที่ซ่อนเร้นอยู่ทุกซอกทุกมุมของราวไพร ก็สร้างความอึดอัดใจต่อตนเอง จนระแวงหวั่นไหวอยู่พอสมควร ในระหว่างที่เดินกลับห้างสูงที่ขัดเอาไว้บนต้นไม้ใหญ่พรานอินที่เดินนำทางเขาหันกลับมากล่าวกับพันโทสุทินด้วยน้ำเสียงที่จริงจังเป็นงานเป็นการว่า นายทหารครับ ผมนำทางคณะของพวกท่านมาถึงจุดหมายตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้ก่อนเดินทางแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดสัญญาตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้ พรุ่งนี้เช้าผมกับพรานลอย ต้องขอแยกตัวเดินทางกลับกันเลยนะครับ พันโทสุทินชำเลืองมองพรานอินแวบหนึ่ง แล้วจึงโพล่งถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่า แน่ใจหรือว่าพรานอินไม่สนใจต่อทรัพย์สมบัติที่ระบุเอาไว้ในลายแทงจริงๆ พรานอินสูดลมหายใจยาวเข้าปอดอย่างอึดอัด แล้วจึงกล่าวมาว่า ไม่ครับ ตามที่ผมได้บอกกับนายทหารไปแล้วว่า ป่าแห่งนี้เป็นป่าอาถรรพ์ที่พรานป่าทุกคนครั่นคราม ไม่กล้าแม้กระทั่งจะเข้ามาล่าสัตว์กันในป่าแห่งนี้ อะไรที่เป็นสมบัติที่อยู่ในป่าดงช้างโขลงแห่งนี้ ผมไม่อยากที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยจริงๆครับ หากพรานดินต้องการอย่างนั้นก็ได้ ฉันก็ไม่ได้ขัดขวางห้ามปรามอะไรหรอก แต่พรานดินอย่ามาสำนึกเสียใจในภายหลังก็แล้วกัน ที่พลาดโอกาสที่จะได้เป็นเศรษฐีจากขุมทรัพย์เหล่านี้ ตามที่ฉันได้เสนอไป พันโทสุทินกล่าวออกมาในที่สุด ห้างไม้ที่ถูกขัดไว้บนคาคบไม้สูง เพื่อหลีกเลี่ยงจากการรุกรานของโขลงช้าง ห้างที่มีขนาดกว้างพอสมควรสองห้างที่ถูกขัดเอาไว้ใกล้เคียงกัน ห้างทางด้านบนมีขนาดใหญ่ที่นั่งกันได้3 คน ซึ่งมีพรานอิน พรานลอย และพันโทสุทินนั่งอยู่ร่วมกัน ส่วนห้างที่อยู่ถัดไปทางด้านซ้ายและต่ำลงไปเล็กน้อย มีขนาดที่เล็กกว่าพอสมควร มีร้อยเอกสมพงษ์และจ่าชาตินั่งอยู่อย่างผ่อนคลาย และทั้งคู่ก็มีทีท่ากำลังเคลิบเคลิ้มหลับไหลไปในเวลาที่รวดเร็ว เวลาล่วงเลยครึ่งคืนไปแล้ว บนห้างใหญ่ พรานลอยที่นั่งอยู่ติดกับพรานอินทางด้านขวา ส่งเสียงราวกระซิบกระซาบออกมา ในขณะที่พันโทสุทินกำลังนั่งเอนแผ่นหลังหลับไหลไปแล้วเมื่อครู่ ผมคิดว่าป่าแห่งนี้มันแปลกๆพิกลอยู่นะครู ยิ่งคืนนี้เป็นคืนเดือนเพ็ญ และดวงจันทร์ก็เป็นสีแดงราวกับสีเลือด ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ลางร้าย ผมคิดว่าคืนนี้ จะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆ พรานอินผู้จัดเจนไพรถอนหายใจยาวออกมาอย่างอึดอัดเคร่งเครียด แล้วจึงกล่าวมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาไม่ต่างกันว่า ข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าไอ้ลอย ป่าเนี่ยร่ำลือกันหนาหูเสียด้วยว่าเต็มไปด้วยอาถรรพ์ลึกลับผีป่าผีไพร และสัตว์ร้ายที่ชุกชุม ข้าตัดสินใจผิดพลาด ไม่น่าหลงละโมบต่อเงินว่าจ้างเลยจริงๆยิ่งคืนพระจันทร์เลือดอย่างนี้และข้าก็เชื่อเหมือนกันว่าคืนนี้ต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่นอน พวกเราต้องตั้งสติกันไว้ให้หนักแน่นมั่นคง เมื่อผ่านคืนนี้ไปได้ พรุ่งนี้เช้าข้าจะพาเองกลับออกไปจากป่าแห่งนี้กันทันที พรานลอยพยักหน้ารับอย่างคร่ำเคร่งตึงเครียดเช่นกัน แต่ในพลันนั้นทางพงหญ้าที่พื้นดินห่างจากต้นไม้ใหญ่ที่ขัดห้างไปไม่ไกล พลันปรากฏเงาดำทะมึนบางประการ วิ่งแหวกพงหญ้าผ่านไปอย่างรวดเร็ว มองเห็นเพียงพงหญ้าที่สั่นไหวเท่านั้น พรานอินกับพรานลอยสะท้านขึ้นอย่างพรักพร้อมตื่นตัวกวาดสายตาจับจ้องไปอย่างระแวดระวังภัย แต่เพียงชั่วครู่ เงาดำที่เคลื่อนไหวอยู่เมื่อครู่ก็หายสาบสูญไปอย่างรวดเร็วเห็นเพียงยอดหญ้าที่สั่นไหวน้อยๆเท่านั้น ตัวอะไรหรือครู ท่านเห็นมันไหม พรานลอยอุทานถามออกมาเสียงแผ่วเบาแต่พรานอินสายหน้าตอบกลับมาว่า ไม่ มันเคลื่อนไหวได้รวดเร็วมาก อีกทั้งยังมีสีดำที่กลืนกับความมืดเสียอีก ระวังตัวไว้ไอ้ลอย ยังไม่ชอบมาพากลเสียแล้วหรอวะ อ๋อ รีบเปลี่ยนเป็นกระสุนอาคมที่ข้าให้เอาไว้ บรรจุเข้ารังเพลิงเร็ว พรานอินกำชับออกมาอย่างรอบคอบพรานลอยจึงรีบปฏิบัติตามทันที เสียงพูดจาสนทนาและเสียงเคลื่อนไหวของสองพรานครูและศิษย์ ปลุกให้พันโทสุทินที่เพิ่งจะเอนร่างหลับไหลไปไม่นานสะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างงัวเงีย เมื่อเห็นกิริยาที่พรักพร้อมของสองพรานต่างวัยจึงเอ่ยปากถามออกมาทันควันว่า เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือพรานอิน ท่าทางคร่ำเคร่งพิกล เมื่อครู่ผมกับไอ้ลอยเห็นเงาสีดำเคลื่อนไหวไปทางด้านนั้นครับ แต่ก็มองไม่ทันว่ามันเป็นตัวอะไร จึงเตรียมพร้อมกันเอาไว้ก่อนครับ พรานอินตอบกลับไปทันทีแต่พันโทสุทินสายหน้าอย่างหงุดหงิดกล่าวมาด้วยน้ำเสียงที่ขุ่นเคืองใจว่า คงจะเป็นสัตว์ป่ามันออกหากินกันตามปกตินั่นแหละ อะไรกันเป็นพรานป่ามาหลายสิบปี เรื่องแค่นี้ก็ทำเป็นตื่นเต้นโวยวายไปได้ คนจะหลับจะนอน เสียอารมณ์จริงๆพรานอินหน้าตึงขึ้นมาทันควันเมื่อถูกดูแคลนซึ่งหน้าแต่เขาก็ระงับความเดือดดาลเอาไว้ได้อย่างเยือกเย็น เหลียวมาชำเลืองมองพรานลอยเล็กน้อยแล้วจึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นแต่สะกดเอาไว้ให้แผ่วเบาที่สุดว่า เอ็งคอยจับตาดูทางต้นประดู่ต้นนั้นเอาไว้ให้ดี ข้าชักเริ่มได้กลิ่นบางอย่างลอยมาตามลมเสียแล้วล่ะพรานเฒ่าชี้นิ้วมือไปทางต้นประดู่ป่าที่มีขนาดใหญ่ราว 3-4 คนโอบ ที่อยู่ทางด้านทิศใต้ ที่โคนต้นปรากฏพงหญ้าขึ้นสูงท่วมเขาพรานลอยพยักหน้ารับและขมวดคิ้วย่นอย่างตึงเครียดขึ้นมาทันควันเมื่อสายลมพลันเปลี่ยนทิศหอบเอากลิ่นสาบสางชนิดหนึ่งโชยมาปะทะนาสิกจนฉุนเฉียว นี่มัน กลิ่นสาบของเสือนี่ครู พรานลอยอุทานออกมาอย่างตระหนก พรานอินพยักหน้ารับเคร่งเครียดพลันรีบบรรจุกระสุนอาคมที่ตนปลุกเสกเอาไว้เข้าไปในรังเพลิงอย่างรวดเร็ว แต่ในสถานการณ์ที่กำลังตึงเครียดคับขัน ทางด้านพงไพรลึกที่ทึบทะมึนพลันแว่วเสียงประหลาดพิกลดังเล็ดรอดออกมาอย่างน่าแตกตื่นตระหนก และเสียงที่ได้ยินนั้นไม่ได้มีเพียงเสียงเดียว เมื่อเสียงแรกดังขึ้นอีกหลายเสียงพลันร่ำร้องรับกันจนดังระงมไปทั่วทั้งราวไพร อีกทั้งยังได้ยินเสียงคล้ายของหนักกระแทกพื้นดินดังตุบๆกระชั้นหลายเสียงใกล้เข้ามาเป็นระยะ กัง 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 เสียงประหลาดพิกลของพวกมัน ยังดังรับกันมาเป็นทอดๆระงมไปทั่วพงไพร พันโทสุทินและร้อยเอกสมพงษ์กับจ่าชาติพลันสะท้านตื่นขึ้นมาจากภวังค์หลับไหลอย่างตระหนกมึนงง รีบคว้าปืนของตนที่วางเอาไว้ข้างตัวขึ้นมากระชับตามสัญชาตญาณทันควัน พันโทสุทินร้องถามออกมาเสียงรัวเร็วทันทีว่านั่นมันเสียงตัวอะไรกันพรานดิน พรานดินกับพรานลอย ที่นั่งจับจ้องไปทางพงไพรที่มืดครึ้มทะมึนอยู่ครู่ใหญ่แล้ว เมื่อได้ยินเสียงของพันโทสุทินกล่าวถามออกมาจึงเหลียวหน้าตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเยือกเย็นว่า ผีกองกอยครับนายทหาร ผีกองกอยงั้นหรือ มันเป็นตัวอะไรกันแน่ เป็นสัตว์ป่า หรือภูตผี พันโทสุทินย้อนถามออกมาเสียงสั่นลนลานเพราะในเวลานี้ได้ยินเสียงที่ประหลาดพิกลเหล่านั้นดังระงมอยู่รอบพงไพรที่มืดครึ้ม ราวกับพวกมันมีจำนวนมากมายเป็นกองทัพเลยทีเดียว พรานอินถอนหายใจยาวเล็กน้อยแล้วจึงค่อยๆอธิบายออกมาว่า ผีกองกอยจัดเป็นผีป่าประเภทหนึ่งครับนายทหารพวกมันมีรูปร่างคล้ายคนคล้ายลิงอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ และออกล่าเหยื่อกันเป็นฝูงครับ พวกมันทั้งโหดเหี้ยมดุร้ายและอาฆาตพยาบาทรุนแรง ไม่เคยมีปรากฏว่าเหยื่อตัวไหนที่พวกมันหมายตาไว้แล้วจะหนีรอดจากการไล่ล่าของพวกมันไปได้เลยแม้แต่ตัวเดียวครับ พวกมันนับว่าเป็นผีป่าประเภทหนึ่ง ที่ผมไม่อยากที่จะเผชิญหน้ากับพวกมันในป่าเลยจริงๆพันโทสุทินนิ่งอึ้งไปเล็กน้อยเมื่อพรานอินอธิบายจบเข้าขบกรามแน่น จากนั้นจึงเค้นเสียงกล่าวออกมาว่า มันจะดุร้ายขนาดไหนกันเชียว ให้พวกมันโผล่มาเถอะ พ่อจะส่องพวกมันให้ดิ้น เอาให้ตายโหงกันเป็นครั้งที่สองเลยทีเดียว จากนั้นจึงหันไปส่งเสียงออกคำสั่งสำทับต่อร้อยเอกสมพงษ์ผู้เป็นหลานชาย และจ่าชาติทหารคนสนิทเสียงกร้าวดุดันว่า พวกแกสองคนจำเอาไว้ หากมีตัวอะไรโผล่มา ให้ยิงพวกมันได้ทันที เอาให้มันดิ้นตายกันให้หมดป่า อย่าได้ปราณีต่อพวกมันเข้าใจไหม สองผู้ใต้บังคับบัญชารับคำออกมาอย่างสับสนมึนงง อีกทั้งยังพิศวงหวาดหวั่นใจต่อเสียงประหลาดน่าพรั่นพรึงที่ดังระงมทั่วป่า รีบเหลียวหน้ากวาดสายตามองไปรอบตัวอย่างหวาดระแวง ท่ามกลางเสียงแผดร้องที่ดังระงม พลันนั้นร่างอัปลักษณ์ 2-3 ร่าง ก็กระโจนพรวดออกมาจากพงหญ้าหนา กระโดดออกมาสู่พื้นดินที่ห่างจากต้นตะแบกใหญ่ที่ขัดห้างเอาไว้ไม่ถึง10 วา แต่เมื่อคนทั้งหมดเห็นร่างอัปลักษณ์ของพวกมันถนัดชัดตา ถึงกับอ้าปากกว้าง แตกตื่นตะลึงจนไม่มีซุ้มเสียงใดเล็ดรอดผ่านริมฝีปากออกมาได้แม้เพียงคำเดียว